อันนี้ครับ
Hillborough Hillborough Hillborough
ใช่
The English Country House and Leisure Hillborough ดอลลี่
ก็บรรยากาศรอบๆร้านกาแฟที่เรากำลังจะไปกินกันนะครับ ที่สะเมิง เดี๋ยวไปร้านกาแฟครับ ดูกำแพงก็ไปไปร้านกาแฟนะครับกำแพงเหล็ก ที่ขุดลงมากั้น ดินที่กำลังจะลงมา อันนี้เป็นส่วนของร้านกาแฟครับทางเดินลงด้านล่างของร้านกาแฟนะครับ